พร้อมโดยพรในบรรดาญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ขอความสุขสวัสดีจงมาเกิดมีแก่นักเรียนโรงเรียนวัดป่าประดู่ทุกคน วันนี้ เป็นวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ด ในเดือนหน้าก็เข้าพรรษา ท่านทั้งหลายก็จะได้ ทำบุญเข้าพรรษากัน ในกิจกรรมของแต่ละวันนะของ ของทางวัดป่าประดู่ก็จะเริ่มเข้าสู่ภาคปกติ นะเช้านี้ก็ได้ ลงพระปฏิโมกข์ ทำวัดสวดมนต์ เพราะฉะนั้นบรรดาญาติโยมท่านใดมีความประสงค์สนใจ ในเรื่องของการรักษาศีลอุโบสถ ก็เชิญ ทำวัดสวดมนต์ประตูปกติ แล้วก็การนั่งของบรรดาญาติโยมตลอดถึงพระสงฆ์ ตอนนี้ก็เริ่มนะเก็บข้าวของ ที่เป็นส่วนเกิน นะส่วนเกินในช่วงนี้ก็เก็บกลับ เข้าสู่ที่เดิมในช่วงนี้ก็ ลองชิมรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดป่าประดู่ได้เป็นตัวแทน ของบรรดาญาติโยมจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาพระพุทธรูปศรีเพชรรัตน์ พระพุทธยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า คุณโยมนพดล เกิดแดงก็เป็นข้าราชการบำนาญวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิด เมื่อวันที่สิบสองนั้น ได้มาช่วยถ่ายถ่ายรูปในพระอุโบสถทอดพระป่าเก้าวัดของบริษัทไทยประกันชีวิต จำกัดมหาชน วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดวางกล้องไว้ก่อนก็ได้ เจริญพรได้ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่พระพุทธประทานพร วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิด เป็นข้าราชการบำนาญโรงพยาบาลระยอง ได้มาช่วยในเรื่องการ ถ่ายภาพ คุณจิ๋มจิตอาสาช่วงนี้ มีภาระ แต่เราจะ หยุดการถ่ายภาพไม่ได้เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นจะต้องรายงาน บางสิ่งนั้นก็ เก็บไว้เป็นที่ระลึกเป็นอนุสรณ์ พอเราจะย้อนกลับไปอีกมันเป็นไปไม่ได้แล้ว ตั้งแปดสิบปีถึงมีการทอดผ้าป่าของบริษัทไทยประกันชีวิต เชิญได้โมทนาได้ถ่ายรูปต่อไป แล้วรอนักเรียน มหาแก่ไม่ได้เปิด ประตูหน้าเลย ต่อไปนี้ต้องเปิดประตูหน้าให้นักเรียนขึ้นทางด้านหน้าเนาะเชิญบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมกัน
ในลำดับต่อไปขอเชิญท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านตั้งใจ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย สมาทานศีลรับศีลเป็นลำดับไปครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสการเรนะธัมมังปูเชมะ อิมินาสการเรนะสังฆังปูเชมะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีมิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามะพันเต
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะอิติปิโสภะคะวะภะ เวนโย หิ ติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต วะกะสังโฆ อุจุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยา ติปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีติปฏิปันโน สาวกสังโฆ จัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอ สัพพะคะวะโต วะกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย จเลกลันเน โย อนุตตรังปุญญาเก โล กาส ติภาหุงสหัสสมปิเน มิตาสาวุธันตัง เอกลังอุนดินตังโก ลัสเสนะมาลัง นาทิธรรมวิจินาจิตวามุนินโท ตันเต ภวันตุเต ช ยมังคลานิมา ติเล กัมมปิโย จินตสัมปลาติโค ลัมปนาลวะกัมมัง สย กังกันเต สุทันทวิจินา จิตวา มุนินโท ทัน จะสาภวันตุเต ชยมังคลา นินาลากิริงกัจจวาลัง ตังทาวา กิจากรรมสเน วับุญจเกนะธรรมาปยันโต เอ ปเทสวิจินาจิตวามุนินโท ตันเตภวันตุเต ชยมังคลานิทุกขาวติติปุญจเก นะสุทั ทังพระมังวิสุ วิสุจิเมธิปกาภิธานัง นาวิจินาจิตวา มุนินโท ตันเตภวันตุเต ชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมัง ตาคา ตายโยวาจโน ทินาทิเน สารเต มาทันเต หิตวัน กาวิวิธานิจุปัตตวานิโมกังสุขังอธิกาม ยานะโลสปัญโย มหาการุณิโกนัง อิตายาสัพพปานินางปุเรตวา ปารมีสัพพะ ปัตโต โหติมุตตมังเอ เตนะสัจวาเจ ตุเต ชยมังคลังชยันโต โพธิยามุเล สักยานัง วัฏโน เอวังตวังวิจโย โห หิจยา สุจยมัง อัปปลาจิตปัลลังเก สีเส ปะทวิโป กะเล อภิเส เก สัพพพุทธานังอาคาปะโต สันติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโห ติตังสุขันโน จัสุเยตังพระมจาริสุปตังกินังกายกรรมัง กานุ ภาเวนัสตาโส ติ ภาวันตุเต
ต่อไปขอเชิญท่านทั้งหลายตั้งใจกล่าวคำบูชาข้าพระพุทธและถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ ด้วยการตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังอุทกังวรังพุทธัสสะปูเช มะ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิสัปปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต อิมานิภัตตานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
ธุ เจริญพรท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดป่าประดู่ทั้งสองท่านเป็นตัวแทนของบรรดาญาติโยมและนักเรียนประเคนอาหารหวานข้าวขอเจริญพร อย่างที่ได้กล่าวในเบื้องต้นว่าเราจะกลับสู่ภาพปกติ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทางวัดป่าประดู่เคยจัดกิจกรรมอย่างไร ก็จะดำเนินการโดยเฉพาะเรื่องของบรรดาญาติโยมที่สนใจในการ ประพฤติปฏิบัติธรรมรักษาศีลอุโบสถและไปปฏิบัติธรรมที่สวนป่า ปฏิบัติธรรมบุราณรัตน์วัดป่าประดู่พระอารามหลวงตั้งอยู่ที่ตะพง ใกล้ๆกับหาดแม่ลำพึง ก็จะได้เริ่ม มาตามลำดับนะเพิ่งเปิดไปเดือนที่แล้ว และโรงเรียนวัดป่าประดู่ก็ส่วนหนึ่งสามห้องก็มาทำบุญทุกวันพระ จะมีท่านรองผู้อำนวยการ หรือท่านผู้อำนวยการหรือท่านผู้อำนวยการมอบหมายให้อาจารย์ท่านใดท่านหนึ่งมา แต่ในที่ห้องประชุมของโรงเรียนวัดป่าประดู่นั้น ก็จะให้นักเรียนยกตัวอย่างเช่นม หนึ่ง ม หนึ่ง มาที่นี่สามห้อง ส่วนม สองทั้งหมด ก็ขึ้นไปบนหอประชุม ก็เจ็ดโมงครึ่ง เหมือนกับทำที่วัดแล้วก็มีพระไปนำ แปดโมงก็จบพอดี อาจจะเป็นอย่างนี้และนักเรียนที่หมุนเวียนมาอย่างนี้ก็ สลับกันไป มาทุกวันพระ นี่เป็นโครงการของท่านผู้อำนวยการท่านผอ.มารี สุขสาร ท่านอยากจะให้นักเรียนได้ ฟังพระ พูดธรรมะ ไม่ยาวแบบสั้นๆและนำไปประพฤติปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันได้ ก็ถือเป็นโครงการใหม่แต่อันนี้โครงการอันนี้คือท่านผู้อำนวยการสุมารีต่อยอด ก่อนที่เป็นรองผู้อำนวยการท่านก็เคยมาทำอย่างนี้อยู่แล้ว พอมารับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดป่าประดู่ ท่านก็จะให้นักเรียนหมุนเวียนเปลี่ยนกันขึ้นไปบนหอประชุมเพราะหอประชุมนั้นบรรจุได้ถึง สามพัน คน เป็นหอประชุมที่ใหญ่มาก ที่ได้รองรับผู้ปกครองอะไรก็ตามมีการประชุมนักเรียน ห้องนี้ถือว่าใหญ่จัดกิจกรรมอะไรก็ตามห้องนี้ถือว่าสะดวกสัปปายะ เพราะฉะนั้นแจ้งบรรดาญาติโยมว่าแม้แต่ในโรงเรียนวัดป่าประดู่ก็จะมีจัดกิจกรรมในช่วงระยะเวลาสามสิบนาที เหมือนกับที่มาทำอย่างนี้นะ แจ้งให้ถือเป็นสิ่งที่ดีนะพระจะได้ไปหมุนเวียนเปลี่ยนกันไป ส่วนทุกวันพระในช่วงเช้าก็จะมอบหมายให้ท่านพระมหากุศลกุศลพัทโทจากตำบลเชิงเนินเรียนธรรมสี่ประโยคเลขานุการเจ้าอำเภอเมืองระยอง จะได้รับผิดชอบในช่วงเช้าและจะได้ไม่ต้องว่าคนนู้นจะลงมาหรือคนนี้ลงมา และจะได้แจ้งกับท่านผู้ที่รับกิจนิมนต์ ถ้าตรงกับวันพระจะไม่ให้รับกิจนิมนต์ข้างนอกในช่วงเช้า โยมเข้าวัดแต่พระออกนอกวัดถือว่าไม่ควร ช่วงกลางวันนั้นไม่เป็นไร โยมมาทำบุญนะ เห็นพระแล้วน้อยๆไม่ชื่นใจ แล้วก็มีไปปฏิบัติธรรมด้วยก่อนเข้าพรรษาท่านไปปฏิบัติธรรม คนหนึ่งก็ไปมีกิจนิมนต์ ต่อไปตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ขอทุกท่าน ได้เจริญจิตภาวนาตลอดถึงนักเรียนด้วย เพื่อจะได้ครบองค์ทั้งสามคือการถวายทานรักษาศีลและเจริญจิตภาวนาหลังจากนั้นจะได้กรวดน้ำรับพรจากพระสงฆ์สืบไปก็ปฏิบัติณโอกาสนี้ สมควรแก่เวลาว่าตามข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยช่วยงานกิจการทั้งหลาย ขอให้มีส่วนได้ ในกุศลผลบุญนี้เถิด ตั้งใจกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวังเมวัยโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชีตังปัฏฐิตังทุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วิวันจันตุสัพพะโล โก เวนัสตุมาเต ตวันตรายโย สุขิ เท กายโยโก ภวันสาพิ ติโย จันตุสัพพะโล โก เวนัสตุมา เตภวันตวันตรายโย เท กายโยโกภวันสาพิ ติโย วิวันจันตุสัพพะโล เวนัสตุมาเตภวันตวันตรายโย สุขิ เท โยโกภวะอภิวันตนาสิ ริสเนจังบุญ ปัจจายโน จัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุโท พลันโทเท โร วันนาโท ปฏิภาณโท สันทาตาเมตาเว สุขังโส อธิการจันติอายุตันตวาภาเวนัสทาโส ติภ วันตุเต
ก่อนกลับบ้านขอเชิญท่านทั้งหลายกราบลาพระรัตนตรัยกันอีกครั้ง หนึ่งครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ขอความร่มเย็นเป็นสุขจงบังเกิดมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอ
สาธุ
ญมาใส่บาตรมาสมหม้อ ทุกวันพระไม่ต้องบอกกันนะจัดหม้อมาไว้เลย ที่ให้จบแปดโมงห้านาทีนะโยมที่ต้องทำงานอย่างครู ท่านก็ต้องไปทำงานทางราชการ ก็แปดโมงห้านาทีนะต่อไปก็เหมือนเดิมนะทุกวันเจ็ดนาฬิกาฟังธรรมะบรรยาย คุณแดน แล้วก็วันเสาร์นะโยมวันเสาร์มีใส่บาตร ข้าวสารอาหารแห้งหรือจะเป็นกาแฟก็ได้ อ่านักเรียนมา โมทนาสาธุนะ อย่างน้อยคนละหนึ่งห่อโอ้มาเยอะเลย ก็ได้นำไปถวายพระเถระผู้ใหญ่ ญาติโยมมาปฏิบัติธรรม อย่างเมื่อวานนี้ ก็เจ้าคุณเจ้าคณะภาคสิบสามและรองเจ้าคณะภาคสิบสาม กรุงเทพมหานครก็มาพักที่สวนป่าตรวจการคณะสงฆ์